สวัสดีค่ะตั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอบพระคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อติดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องมาตลอดเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เฮาก็มาตามต่อเลขหลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะ ชุด ลาวพัฒนาหรือฮานอยเนาะค่ะเนาะ ส่วนหวยรัฐบาลที่ออกกันไปเมื่อวานนี่มีท่านใดได้แน่บ่น้อค่ะ หากพลาดแนวทางแล้วเฮาก็มาตามต่อฮานอยกันต่อเนาะค่ะเนาะฮานอยหรือลาวพัฒนาหลานสาวล่ะค่ะ วันนี้จะมีฮานอยมีลาวล่ะค่ะ ส่วนหวยรัฐบาลเมื่อวานนี้ก็มีแตกหลายสำนักอยู่ค่ะ ของพ่อเซียนเมืองทองพ่อเซียนร้อยเอ็ดที่ลงไปกะ เขาหนึ่งเจ็ดตัวตรงเลยค่ะพ่อเซียนร้อยเอ็ดเนาะอย่าลืมเขาไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อพ่อเซียนร้อยร้อยเอ็ด พ่อเซียนร้อยเอ็ดหรือพ่อเซียนเมืองทองล่ะค่ะเราปล่อยแนวทางมาส่องเกลำไยได้สองงวดค่ะ เข้าสองงวดตรงๆเลยค่ะ มานี่ก็บอกข่าวทาง เอฟ ซี ไปเนาะค่ะเนาะเพื่อเสียบ่ได้พลาดแนวทางรัฐบาล ของพ่อเซียนเมืองทองหรือฮานอยล่ะค่ะฮานอยพ่อเซียนเมืองทองลาวพัฒนา กระดุเดือดคือกันค่ะปะทะหลานสาวได้เลยค่ะท่านใดชอบแนวทางของพ่อเซียนหรือ ของหลานสาวเมืองนอกเนาะเฮาก็อย่าลืมอย่าพลาดค่ะเข้าไปเบิ่งนำกันก็หลายสำนักค่ะ มีแต่หม่องเด็ดๆค่ะเอามื้อนี้เฮาก็เข้าไปเบิ่งตัวเลขฮานอยนำหลานสาวก่อนค่ะ ฮานอยหรือลาวพัฒนาเนาะ ฮานอยลาวพัฒนาหลานสาวก็ส่งมาให้ล่ะค่ะ ส่งมาให้แล้วเดี๋ยวขอเบิ่งตัวเลขค่ะเพราะว่าบางเทื่อ ก็สิบ่เห็นชัดปานใด แนวทางตัวเลขชุดนี้ ตัวเลขชุดประจำ ประจำวันที่สิบเจ็ดค่ะ จำวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดกพ หกหก กาบ่ค่อยออก อันนี้ก็ไม่ออก สิบเจ็ดกพหกหกค่ะ ค่ะ สิบเจ็ดกพหกหกสามน้อยล่ะค่ะ สามน้อย สามน้อยวันนี้ให้รูด สามน้อยมันนี่ก็ให้รูดไปที่เลขสองล่ะค่ะ รูดไปที่สอง เจาะสามตัวมาให้สามสองศูนย์ค่ะ สามสองศูนย์ ศูนย์หนึ่ง สองค่ะ ศูนย์หนึ่งสอง เก้าสามสอง หนึ่งสองเก้า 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 จับคู่สองตัวมาให้ สองศูนย์ ศูนย์สอง สองหนึ่ง หนึ่งสอง สองสาม สามสอง สองเก้า เก้าสอง หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า เก้าสาม สามเก้า เก้าสามสามเก้าค่ะ ชุดนี้จะเป็นห้าน้อยล่ะค่ะห้าน้อย ห้าน้อยเนาะ ห้าน้อยให้โหลดไปที่สองค่ะโหลดไปที่สอง สามน้อย ห้าน้อย ชุดแรกเนี่ยจะเป็นห้าน้อยล่ะค่ะห้าน้อยหลานสาว ห้าน้อยเมืองนอกค่ะห้าน้อยเมืองนอก เดี๋ยวต่อถ่ายมาจะเป็นลาวเด้อค่ะเด้อบัดที่นี่จะเป็นลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนาชุดนี่หลานสาวสิให้มาตัวใดแน่ ชุดลาวพัฒนาลูด ลาวพัฒนาลูดไปที่สามล่ะค่ะลูดไปที่สาม จับคู่มาให้สามเก้าสี่ค่ะสามตัว สามเก้าสี่ สามเก้าสาม สามเก้าสาม สาม สาม สี่ สามสามสี่ หกสามห้า หก สาม ห้า จับคู่สองตัว สามสี่ สี่สาม สามห้า ห้า สาม สามหก หก สาม สาม เก้า เก้า สาม สี่ เก้า เก้า สี่ หก สี่ สี่ หก หกสี่สี่หก แล้วก็สามสามค่ะ สามสาม รูดสามล่ะค่ะลาวพัฒนา เลขสามตัวเนาะเดี๋ยวขีดเส้นใต้กันเดี๋ยวจะมองบ่เห็นชัดค่ะ สามตัวค่ะ ค่ะ ชุดนี้จะเป็นชุดลาวพัฒนากับห้าน้อยหลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะหลานสาวเมืองนอกก็ให้มาสามน้อยเนาะค่ะเนาะสามน้อยรูดสอง เจาะสามตัวมาให้สามสองศูนย์ศูนย์หนึ่งสองเก้าสามสองหนึ่งสองเก้าค่ะสามตัว สองตัว สองศูนย์ศูนย์สองสองหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสองสองเก้าเก้าสอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสามสามเก้าค่ะห้าน้อย ชุดข้างล่างชุดข้างล่างน่ะจะเป็นลาวค่ะ ลาวพัฒนารูดสามค่ะรูดสาม เจาะสามตัวมาให้สามเก้าสี่สามเก้าสามสามสามสี่ หกสามห้าค่ะหกสามห้า สองตัวเจาะมาสามสี่สี่สามสามห้าห้าสามสามหกหกสาม สามสามค่ะ แล้วก็สามเก้าเก้าสามสี่เก้าเก้าสี่หกสี่สี่หกค่ะ ชุดล่างจะเป็นลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ข้างบนจะเป็นห้าน้อยล่ะค่ะห้าน้อยวิ่งสองเด้อค่ะเด้อรูดสอง รูดสองค่ะข้างล่างรูดสาม แนวทางของหลานสาวเมืองนอกเนาะค่ะเนาะชุดนี้คลิปนี้เจ้ลำไยจะขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อฝากทุกท่านทุกคนก็ขอให้โชคโชคมันหมาน้ำกันสุปูสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ